สวัสดีค่ะหมอญาดานะคะ วันนี้หมอก็มาอยู่ที่งาน ICAD Return นะคะ 2022 ที่ชื่อว่า ICAD Return เนี่ยเพราะว่างานนี้เนื่องจากติดโควิดนะคะ ก็เลยเหมือนกับหยุดการจัดงานไป 2 ปีนะคะ งานนี้เนี่ยก็จะเป็นงาน International Congress of Aesthetic Dermatology นะคะ ก็จะเป็น International Congress ก็คือมีคุณหมอจากนานาชาตินะคะจากทั่วโลกเลยนะคะ เรามาประชุมกันเพื่อที่จะมาอัปเดตเทคนิคแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ของปีปัจจุบันในการมาดูแลรักษาคนไข้ด้านต่างๆ เช่น การรักษาสิว การรักษาฝ้านะคะ หรือว่าจะเป็นการเทคโนโลยียกกระชับนะคะ ดูแลเรื่องหลุมสิวต่างๆค่ะ ก็สนุกมากแล้วก็ได้สิ่งใหม่ๆนะคะ กลับไปฝากชาว Yada Clinic ทุกๆท่านค่ะ หัวข้อของปีนี้นะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องแบบผมร่วงนะคะ แบบว่า holistic เนาะหรือว่ามีการอัปเดตการฉีดบริเวณต่างๆนะคะ ใครมีอะไรใหม่ๆ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะ รวมถึงก็ จะมีการดูแล male transgender นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคนที่แปลงเพศเนี่ย เราจะดูแลผิวเขายังไงให้แบบว่าดูสวยสดใส เหมือนผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะ ของวันที่ 2 ก็น่าเข้ามาก ๆ เลย มีทั้ง acne scar update รวมถึง pigmentation debate ว่าแบบเม็ดสีที่ว่ายาก อันไหนที่ไม่ออกฝ้ากระทั้งหลายเนี่ย เราจะแบบ combination treatment ยังไง แล้วก็การดูแลแบบว่า injection lip เนาะ รวมถึงว่าสวยจากภายในด้วยไหม anti aging เอามา combination โอ้โห น่าเข้า น่าฟังทุกแบบทุก item เลยค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ
To hear my